เราใช้คำว่ากลับมาอีกแล้วไม่ได้เพราะว่ามันมีอยู่ทุกวัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าว
อืม
หากทุกคนทุกเคสทุกคดีอ่ะเป็นข่าวหมดอ่ะ เราอาจจะตื่นตัวกันกว่านี
เอ้อ
แต่ตอนนี้ค่ะ ถ้าถามความคืบหน้า ก็ต้องเรียนแจ้งตรงๆว่าไม่มีความคืบหน้า
อ๋อ
ความคืบหน้าเดียวก็คืออารับทราบมาว่าในทุก transaction ที่คุณแม่โอนออกนะคะ เวลาประมาณบ่ายสามบ่ายโมง สิบสามนาฬิกา
ค่ะ
สมมติ สิบสามนาฬิกาสามนาที เขาใช้เวลาจาก คุณแม่ไปม้าบัญชีม้า
อา
คุณแม่ม้าหนึ่งม้าสองคริปโต
อา
คุณแม่ม้าหนึ่งม้าสองคริปโต ทั้งหมดอะ transaction ทุกอย่างอะใช้เวลาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเท่าๆกัน
อืม อืม
นั่นหมายความว่าหากเราใช้คำว่าเราต้องรู้เท่าทันกลของมิจฉาชีพ มันไม่ใช่แล้ว
อืม
เราต้องรู้มากกว่าเขา เพราะปัจจุบันนี้เรายังมานั่งคุยกันอยู่เลยว่าความคืบหน้า
อืม อืม
ถึงไหนแล้ว แต่ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่ความคืบหน้าแล้วอะค่ะมันคือเราต้องหาวิธีการยังไงก็ได้ที่เราจะบูรณาการร่วมกันในการที่จะ
ค่ะ
รู้ step ก่อนก่อนเขาอะ
เออ
จริงๆอยากจะฝากไปบอกน้องชาล็อตว่าหรือเราควรจะทำอะไรร่วมกันไหม
ค่ะ อืม
ในการที่จะเป็นภาคประชาชน ภาคประชาสังคมในการ ที่จะขับเคลื่อนให้มันเกิดคณะทำงานเรื่องนี้โดยตรง
อืม
เพราะว่า ทุกวันนี้ตั้งแต่เกิดเรื่องเดือนสิงหาจนถึงตอนนี้ค่ะ ใน Facebook จะมีคนส่งข้อความมา เฉลี่ยแล้ว สาม วันครั้ง
อืม
ว่าโดนเหมือนกัน คุณแม่โดนหรือว่าตัวเองโดน
โดนอีกอืม
แล้วสิ่งหนึ่งเลยที่ทุกคนน่ะพูดเหมือนกันเลยก็คือ ไม่รู้ว่าจะให้ใครช่วย
อา
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนกลับมาไหม
เออ
ก็อย่างอย่างตอนโควิดอะค่ะ เวลาใคร ติดเชื้อเราหายาให้เขาได้
ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันคือ หนึ่งขนาดช่วยตัวเองยังไม่รอด
อืม
สองคือพอเงินมันออกจากเราไปแล้วอะมันคือไปเลยอะค่ะ
เออ
แล้วก็ หลายหลายคนก็ถามว่า แล้วเราได้มีการไปเจอหน่วยงานไหนบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต้องชี้แจงแบบนี้ว่าเราก็ไปพบกับ แทบจะทุกหน่วยงานที่คิดว่าสามารถที่จะ
อืม ช่วยได้
ช่วยได้ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าสามนาทีออกคริปโตไปแล้วอะค่ะ
อืม
พอออกคริปโตไปแล้วอะมันกลายเป็นว่าพอเรามองในภาพใหญ่หรือภาพกว้างอะค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอะค่ะมันเป็นสิ่งที่
อืม
ทุกคนทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน สื่อมวลชนทุกคนต้องช่วยกัน อยากให้แบบประโคมข่าวทุกวันอะหรือจริงๆอยากให้มันมีคณะทำงานอะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงอะแล้วก็
อืม อืม เออ
ให้แบบเรารวมตัวกัน เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รวมตัวกันเราไม่ช่วยกันอะ มันก็เกิดขึ้นทุกวันอะค่ะ
ก็อยู่อย่างงี้ยิ่งคนคนไม่มีชื่อเสียงก็ยิ่งแบบเงียบไปเลย
มันก็อยู่อย่างเงี้ย ใช่ ก็ขนาดน้องชาล็อตเขามีชื่อเสียงมากอะ
อืม อืม
เราต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่อย่างโดยส่วนตัวเราก็เคยคิดว่าเอ้ยเราก็เราก็มีชื่อเสียงนะ
อืม
เราสามารถช่วยแม่เราได้
อืม
แต่สุดท้ายเราก็ทำได้แค่ตั้งใจทำงานแล้วก็หาเงินมาให้แม่เท่านั้นเอง
อืม
แม่ของไดเนี่ยคือเป็นศูนย์และเ
ค่ะ
<laughs> เศร้าเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
ตำรวจเขาบอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่สามารถตามมาได้
เขาไม่ได้บอกแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าต้องใช้เวลาในการที่จะตามตัวมาให้ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อตามตัวมาได้แล้วเนี่ยก็ต้องมาแบ่งมาเฉลี่ยมาเฉลี่ยกันกับผู้เสียหายคนอื่นๆ แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไงคะ
อืม
แต่จะเป็นความคิดจริงจังใช่ไหมที่ที่เราอยากคุยกับน้องชาล็อตว่าเออเราจะ
จริงค่ะ
อืม
ก็คือถ้านัดได้ก็อยากอยากนัดเจอกันแล้วก็ เอ่อขอขอเคลียร์ตารางชีวิตของตัวเองให้ชัดเจนกว่านี้แล้วใจจริงอยากร่วมทำงานกับ
อืม
ใครก็ได้เลยที่บอกว่าโอเคเรามาตั้งคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ร่วมกันอย่างจริงจังแล้วก็รายงานเคสแบบนี้ทุกวัน
อืม อืม ทุกวันแล้วก็นำเสนอไปเลยอืม
ทุกวันแล้วทุกสื่อต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าเราจะมาบอกว่าให้หน่วยงานนี้ทำสิหน่วยงานนี้ทำสิคืออยากให้ทุกคนมองในภาพกว้างว่าออกไปคริปโตอะค่ะมันมีทั้งในในแง่ของสถาบันธนาคารสถาบันทางการเงินพอออกไปต่างประเทศแล้วเนี่ยมันคือกระทรวงต่างประเทศ
อืม อืม ค่ะ อ่า
เรื่องของกฎหมายคือกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
มันมันหลายภาคส่วนมาก
อืม
แล้วหากเราบอกว่าเอ้ยเราไปหาคนนี้คนนี้เขาก็ช่วยไม่ได้หาคนนี้คนนี้เขาก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำร่วมกันเพราะฉะนั้นอะมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง
อืม อืม
คิดวิธีใหม่ในการจัดการไม่ใช่แค่มานั่งอัปเดตว่าเรามารู้เท่าทันนะ
อืม
มันมันไม่ได้ค่ะเราต้องไป step หนึ่งก่อนเขาก็คิดดูว่าเขาเขาใช้เทคโนโลยีในการ
ต้องนำเขา อืม
ในการหลอกลวงแล้วอะ
เป็น เอ ไอ ไปแล้วอ่ะ
ใช้เอ ไอ ไปแล้วอะเรายังมานั่งแบบโอเคทุกคนต้องระวังนะมันมันมันไม่ทันนะคะ
เออ อืม
ก็ฝากสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยว่าก็ เคยทำงานช่วยประชาชนมาแล้วครั้งนี้ก็อยากทำงานช่วยคุณแม่ตัวเองด้วยแล้วก็ผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยก็กำลังหาแนวทางอยู่เหมือนกันค่ะว่าจะทำยังไงได้บ้างอย่างล่าสุดจริงๆก็มีการเข้าไปคุยกับทาง
ค่ะ อืม
ดี เอส ไอ นะคะว่าเราจะทำศูนย์ในการให้ข้อมูลกับประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของกลโกงใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะคือเมื่อก่อนนี้มันอาจจะเป็นโทรมาแล้วหลอกเงินจากเราไปใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันมีโทรไประงับคือโทรไปปลอมเป็นเป็นเรา
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไปบอกธนาคารให้ยกเลิกบัญชีของเรา
อ่า
แล้วก็ย้อนกลับมาบอกเราอีกว่ารู้หรือยังว่าบัญชีของเราถูกยกเลิกทั้งๆที่จริงๆอ่ะเงินในบัญชีนั้นน่ะ
อ่า
ถูกโอนเข้ามาเป็นของมิจฉาชีพไปหมดแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือมันมีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละค่ะถ้าทำได้ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
ก็คือพร้อมที่เราอยากจะเป็นแกนนำเป็นอะไรได้เลย
พร้อมค่ะ พร้อมมากค่ะ
อืมโอเคได้ขอบคุณค่ะพี่อัน
ขอบคุณมากนะคะขอบ